สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุชนวัฒนา เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอเรื่อง เปรียบเทียบประสิทธิภาพ น้ำหมักชีวภาพ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียวค่ะ มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงชัญพัฒน์แก้ววิกร สอง เด็กหญิงกนกนาถเทพรักษ์ และ สาม ดิฉัน เด็กหญิงธันพิชาเผือกหอมค่ะ คุณครูที่ปรึกษา หนึ่ง นางสาวชาติยา maisoongnren สอง นายประมวลคิดไล เชิญรับชมและรับฟังผลงานของพวกเราได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ประเทศไทยซึ่งมีปริมาณขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหา จึงให้นักเรียนแบ่งขยะออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ เศษอาหาร ขยะทั่วไป และขวดพลาสติกค่ะ เพื่อเป็นการลดมลพิษทางอากาศจากการเน่าเสียของอาหาร วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบน้ำหมักชีวภาพที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียว สมมุติฐาน น้ำหมักชีวภาพที่ทำจากเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียว ได้ดีมากกว่าน้ำหมักชีวภาพจากพืชค่ะ ตัวแปรค่ะ ได้แก่ ตัวแปรต้น น้ำหมักชีวภาพจากพืช เช่น เศษผักและเศษผลไม้ น้ำหมักชีวภาพจากสัตว์ เช่น เศษเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ค่ะ ตัวแปรตาม ปริมาณความเข้มข้นของน้ำหมักชีวภาพ ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำที่ผสมกับน้ำหมัก ปริมาณความเข้มข้นของแสงแดดที่พืชได้รับ ชนิดของดินและชนิดของพืช ขอบเขตในการศึกษา ระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่ สาม เดือนมิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ทราบชนิดของพืช ขออภัยค่ะ ได้ทราบชนิดของน้ำหมักชีวภาพที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้กำจัดขยะอาหาร โดยใช้วิธีการทางธรรมชาติค่ะ
ในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อเปรียบเทียบน้ำหมักชีวภาพจากต้นถั่วเขียว ผู้จัดทำมีวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ วัสดุ เศษพืช เช่น เปลือกเศษผลไม้และเศษผักค่ะ เศษเนื้อสัตว์ เช่น หัวปลา ก้าง และเปลือกไข่ค่ะ ถัง กากน้ำตาล จุลินทรีย์ อี เอ็ม น้ำเปล่าสะอาดค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ เขียง มีด เครื่องชั่ง เครื่องตวง เครื่องวัด ถัง ถังบรรจุภัณฑ์ ถังหมักจุลินทรีย์แบบทึบแสง ไม้พาย ผ้าขาวบางค่ะ ในการจัดทำในครั้งนี้นะคะ เราได้ทำทั้งหมด สาม ซ้ำต่อ สาม การทดลองค่ะ ซึ่งมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด ห้า เมล็ดค่ะ รวมการศึกษาทั้งหมด เก้า ชุดค่ะ วิธีการทำน้ำหมักจากพืช มีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ ศึกษาอัตราส่วนของน้ำหมักจากพืช โดยมีดังนี้ค่ะ เศษพืชทั้งหมด สาม กิโลกรัม กากน้ำตาลทั้งหมด ห้า กิโลกรัม จุลินทรีย์ อี เอ็ม ทั้งหมด หนึ่ง ลิตร น้ำเปล่าสะอาดทั้งหมด ห้า ลิตรค่ะ นำผักและผลไม้ไปล้างให้สะอาด โดยที่ผักและผลไม้ต้องไม่เน่าเสีย จากนั้นใส่จุลินทรีย์ อี เอ็ม กากน้ำตาล และน้ำเปล่า ลงในถังหมักลงในถังบรรจุภัณฑ์เลยค่ะ นำผักและผลไม้ที่สะเด็ดน้ำแล้ว นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลายค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงในถังบรรจุภัณฑ์ค่ะ โดยใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำหมักจากสัตว์ค่ะ ศึกษาอัตราส่วนของน้ำหมักจากสัตว์ โดยมีดังนี้ค่ะ เศษเนื้อสัตว์ทั้งหมด สาม กิโลกรัม กากน้ำตาลทั้งหมด ห้า กิโลกรัม จุลินทรีย์ อี เอ็ม ทั้งหมด หนึ่ง ลิตร น้ำเปล่าสะอาดทั้งหมด ห้า ลิตรค่ะ ในการทำน้ำหมักจากสัตว์ มีการทำเดียวกับน้ำหมักจากพืชเลยค่ะ โดยเราจะหมักในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันค่ะ การหมักของเราเป็นการหมักแบบไม่เติมอากาศค่ะ โดยเราจะเปิดอากาศทุกๆ สาม วันค่ะ โดยวิธีการคนค่ะ พอครบกำหนดระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้ว นำผ้าขาวบางมากองเศษอาหารกากอาหารค่ะ จากนั้นใส่น้ำหมักลงในขวดบรรจุภัณฑ์ค่ะ นำน้ำหมักสูตรละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลิตร ใส่ลงกับน้ำเปล่าสะอาดทั้งหมด สิบ ลิตรค่ะ เพื่อเจือจาง จากนั้นฉีดลงบนต้นถั่วเขียวเลยค่ะ ชั่งน้ำหนักและส่วนสูงของต้นถั่วเขียวตั้งแต่รากไปถึงจนถึงปลายยอด เพื่อหาผลความแปรปรวนค่ะ
จากการศึกษาเรื่องเปรียบเทียบประสิทธิภาพ น้ำหมักชีวภาพ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียว มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวัดความสูงและน้ำหนักของต้นถั่วเขียวค่ะ จากการทดลองด้านความสูง พบว่าต้นถั่วเขียวที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ จากเศษเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ ส่งผลให้ต้นถั่วเขียวสูงที่สุด คือ สิบแปด เซนติเมตรค่ะ รองลงมาเป็นต้นถั่วเขียวที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ จากเศษผักและผลไม้ คือ สิบห้าจุดสอง เซนติเมตรค่ะ ซึ่งแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ จากการทดลองด้านน้ำหนัก พบว่าต้นถั่วเขียวที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ จากเศษเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ ส่งผลให้ต้นถั่วเขียวหนักที่สุด คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิกรัม รองลงมาเป็นต้นถั่วเขียวที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ จากเศษผักและผลไม้ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัม ซึ่งแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จึงสรุปได้ว่าน้ำหมักชีวภาพที่เหมาะสมกับการนำไปใช้ประโยชน์สูงสุดคือ น้ำหมักชีวภาพจากเศษเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ค่ะ
สรุปผลการทดลอง สรุปผลการวิจัยจากการทดลอง เรื่องเปรียบเทียบประสิทธิภาพน้ำหมักชีวภาพที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียว เมื่อเราฉีดพ่นน้ำหมักทั้งสองสูตรแล้ว พบว่าน้ำหมักชีวภาพที่ทำจากเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช สูงเฉลี่ย สิบแปด เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิกรัม รองลงมาเป็นน้ำหมักชีวภาพจากพืช มีความสูงเฉลี่ย สิบห้าจุดสอง เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัม สุดท้ายเป็นตัวแปรควบคุม มีความสูงเฉลี่ย สิบจุดสี่ เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ จากการทดลองทำให้เราทราบว่า น้ำหมักชีวภาพที่เหมาะสมแก่การนำไปใช้ประโยชน์สูงสุด คือน้ำหมักชีวภาพจากสัตว์ และเปลือกไข่นั่นเองค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง น้ำหมักชีวภาพจากเศษเนื้อสัตว์และเปลือกไข่ช่วยเพิ่มอัตราด้านความสูงและน้ำหนักค่ะ ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ การเลือกใช้วัตถุดิบตั้งแต่ต้น ควรคำนึงถึงประสิทธิภาพด้านการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียวค่ะ ข้อเสนอแนะใช้วัตถุดิบอื่นๆสำหรับหมัก หมักน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะ สอง วัสดุอุปกรณ์ต้องสะอาด สาม ไม่ควรเก็บไว้ ไม่ควรเก็บถังหมักไว้บริเวณแดดส่องถึงค่ะ และ สี่ ไม่ควรเก็บถังหมักไว้เกิน หก เดือนค่ะ
พวกเราขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังการนำเสนอโครงงานประเภททดลองของกลุ่มพวกเราค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ